มาค่ะเฮาสิพาพี่น้องมา เต็นท์หมอลำ แม่สวัสดีค่ะ ไป สวัสดีค่ะ
นี่ลิขสิทธิ์บ่มีไหนเนี่ย
อ่ะเพลงนี้ลิขสิทธิ์ดิ
มีไหนเนี่ย นี่
แมนเพลงนี้ลิขสิทธิ์เอาสิติดไหม
ว่ามันจะเอาแม่งอย่างมาใส่
เพลงนี้ลิขสิทธิ์เพราะว่าตอนนั้นเอาลงกันเมื่อนั้นที่จะไทยเตยล่าน่ะเอาลงแล้วมันติดลิขสิทธิ์
เนี่ยโอ้พี่เสียงเลย ยี่สิบสามเจอกันอำเภอกระนวนไล่สดมีไหนเนี่ยถามเขาพี่น้ำก่อน ถ้ากันหนึ่งขับรถมากับยายหากันเอา
มันไหลลงซื่อๆบ่รถก็บ่เป็นหยังคนก็บ่เป็นหยังเขาหลีกหลุมมาแล้วบัดนี้ทั้งข้างมันไหล
ตกใจเมีย รถเป็นอย่างไรบ่ ใครอยู่ ใครอยู่สัตว์
มันเป็นขี้ตุ่มแล้วมันไหลลง ปลอดภัยดี
ให้แต่เนาะ
มันหนัก
ซ่อมรถเล่นซ่อมขับรถเล่น
แล้ว แกไม่ได้นอนทง
เดี๋ยวไปไหนมาน้ำมูบ่
แกไม่ได้มาน้ำโม
มอดอะไรพี่น้องมอดมอด บ่มอดที่หกโมงแวะซื้อของอยู่โลตัส
คือมาหอดคำแท้คือออกจากก่อนหมู่คุณ
บ่อน พี่คนไหนเนี่ยพี่พี่โน่นี่เพิ่นลืมไอ้กระจกแตกก็เลยซื้อกระจกใหม่ๆเพิ่น
อ่า
มานี่ หาระยะผู้ขับซอย
กระจกก็ดีตีแตก
มันขับซ่าแม่นเขาเพิ่นแตก
โอ
พระเจ้าเห็นว่าเพิ่นแตกว่าซั่น
้
บัดนี้เจ้าของก็เลยอันนี้ เนี่ยมาถามข่าวพี่น้ำอยู่นี่
ปลอดภัยดีค่ะรถกับว่าเป็นหยังคนกับว่าเป็นหยังโอ๊ยเสียงบ่เข่าต้องปีเสียง
ปลอดภัยดีนะครับเรียบร้อยดี ลืม
<laughs> บ้าเขาบอกเสยอยู่
ข้าเพลง ปลอดภัยดีครับ ประสบสคริปต์มาแล้ว
มันอยู่ในปากเฮ้ย
นี่ดี จบที่
นั่งสองห่านสามห่านเนาะ
เนี่ย
นั่งทั้งห่านมันมานั่งเก้าอี้อีกอยู่
ไม่จากสูง ถ้าน้ำมานะ
<laughs> ก็เกิดไปนั่งทั้งเต็นท์
สูงโพดว่าจะผูกอู้อยู่ที่แรก
อืม
คืออันนี้
คือจังโอนรสชาติเด็กหน่อยนี่ที
ว่าแต่ว่า แต่ว่า ย่ามฝนก็เลยนั่งสูง
ใส่เงินแหลกบัดนี้นี่
นี่รถกูแล้ว
ส่งมาเด็กบัญชีไม่ได้สิโอนให้
โอเคแต่ว่ามันบ่ได้เป็นบ่ได้เป็นอันนี้ได้เป็นพ่วงเลยเด้
เออ
โอเคเอาไว้ในรถให้อยู่ ลูกก็นอน ตากฝนนี่ล่ะแบบแบบนี่ล่ะพี่น้อง
เอาได้สูตร
บอลเดี๋ยว
อันนี้อันนี้ มันสิตัดเสียงทั้งนอกให้บ่บุ
จังหวะนี้แล้ว
ทั้งนอก
ก็ยังว่าตาจากมันเนี่ยเปลี่ยนเพิ่งแก้ได้แม้ก็เลยไม่อยากให้มันติดอีก
โอ้ พี่ไปโหลดกันไว้ สวัสดีค่ะพี่หน่อยไลฟ์ไหนๆอ่ะ
พี่รับเพจ
ติ๊กต็อก เหรอ
ไม่ติดต่ออะไรไม่ได้
อ๋อ
เป็นไงบ้าง
ปลอดภัยดีค่ะ อะไรน่ะ
กินไหม กินข้าวหรือยัง
ยังเลย ดึกๆก่อนเพราะว่าเพิ่งกินกาแฟไปมาเลยยังไม่หิว เมื่อก่อน
นั่นน่ะต้นตาให้ นี่สาเสีย
ไปไปเบิ่งต่อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เต้นแต่งตัวทำไมมืดจังเลยแม่
ไฟมันขาดจ้า ไฟมันขาดที่จริงมันก็มีไฟนะคะ แต่มันขาดไฟอะขาด
สวัสดีค่ะ
เออนิดนึง
วันนี้ปรับโชว์ใหม่นะคะเอกลักษณ์ไทยขึ้นเพลงแรกนะคะเพลงเปิดนะคะ เอกลักษณ์ไทยขึ้นเพลงเปิดนะคะ สถานที่วันนี้เป็นร้านปูอยู่ค่ะพี่น้องกำลังทยอยมาเรื่อยๆ ไป แล้วสิพาพี่น้องย่างไปใส่ มันต้องมีพวกกลางอยู่นี่ล่ะไปหาเบิ้ง
แต่ว่าพ่อก็ได้เขียนเสื้อให้พ่อ
โอ้ ขีดตุ่ม โอ้ยเจ็บ เจ็บ โอ้ยเจ็บ เจ็บโอ้ เจ็บ
ปวดท้องเหรอ
ร้อยสี่สิบค่ะ
ใช่
ค่าหัวพอร์ต
ฮัลโหล ค่ะได้ ไปตอนนี้ล่ะ
มาไม่ไม่ อีกสองเพลงหนึ่ง
เขาไม่ได้คบกันในใจดิ
ทำหลายเพลง
สองเพลงแพ้ลงสนามรัก
ในลักษณะโลกอีก
เดินเดินเดิน
เอามันก็ได้ลง
เจ็บ
ฮะ
เจ็บโอ้
มันก็ได้ลง
ฮะ
มันก็ได้ลง
อยากหารถไม่โยกเลย ว่างๆ ประสบการณ์ชีวิต มันไหลลงมันหลีกข้างมันหลีกหลุมเราไปที่นี่ข้างๆมันเป็นขี้ดินเนี่ยหญ้ามันขึ้นแล้วบริวารเป็นขี้ตุ่ม มันก็เลยไหลลงไปซื่อๆนี่ไหลลงไปเก๊ๆนี่ไม่ได้มาเร็วพร้อม
อ๋อก็คือแบบว่าค่อยๆไป
ใช่เราหลบหลุมมาแล้วมันก็ย่อยลงไปเลย
อยากดูสภาพตอนนั้นเป็นไง
หน้าจืดเลยค่ะ ย่านมาบ่ทันงาน
ดีดบอก
แต่เก่าค่อยทอประคอค่อยทอประคอค่อยทอประคอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เสียบไม่เด้
เอาคนคือลูกครับแต่เขาก็มีแต่คนถามข่าวเจ๊น้ำเจ๊น้ำแต่
หลังจากที่เธอถ่ายคลิปเรามันบอกคนกระทักมาถามเออเธอบ่เป็นถ่ายคลิปเธอไลฟ์สดไปมันบอ
เออ
ป้าปากระโทรมาผู้นั้นกระทักมาผู้นี้กระทักมาฉันก็ได้ถ่ายคลิปลงช่อง YouTube เลยนี่เนี่ยฉันว่า
เออ โอ้
ก็เลยตอบเพียเดียวเลยจริงๆนะ
โอ้ คอยไล่สด
คนก็ตกใจเพราะว่า ว่าโลนโลกเนาะ
เออ
แต่มันบ่ได้มันบ่ได้ลงในลักษณะประสบอุบัติเหตุแบบนั้นเพียงแค่ว่าขี้ตุ่มมันไหลลงไปซื่อๆมันลื่นลงไปซื่อๆเขาบ่ได้มาเร็ว
มัน มันลื่นลงคลองเนาะ เขาก็เลยถาม อันแต่ว่าคอยไล่สดกับคนเบื้องอัน ร้อยคนอยู่เนี่ย
อืม
เขาคอยไล่ล่ะ ไม่ว่า
หลังจากนั้นล่ะหลังจากเธอเธอจะทำอะไรสุดตีแล้วก็คนกับมาเมียนอัน ที่ฉันโพสต์นะแม่เมียนนะขึ้นได้ไปแม่ว่าฉัน
เออ เขาเลยว่าเอ้า
แล้วบัดนี้
ในเงี้ยน้ำตัวแล้วเขาเลยว่า
อัน จะได้แคบมา
เขาก็เลย
ดีพอทำไมล่ะ
มาแล้วคนก็ไม่ได้รู้หรอกครับว่าเอ้าชื่อน้ำตัวไหนเอาลงไปเบื้องสมัยเขาเลยว่า
อืม
เขาเลยถามว่าไม่ย่ามเป็นอย่างไรไม่ย่ามรถลงค่ะเขาเลยว่า
<laughs> ก็ได้ถ่ายลงช่องเพราะว่าพี่น้องเป็นห่วงสิตอบเบิดมันตอบบ่ไหวคันแม่
กำลังหาแตง เออ เออนี่ไหมนี่ไหมมีอย่างเดียววะ
ก็เลยว่าเออนี่เด้อสถานการณ์จังซี่จังซี่
นี่หอยอย่างแม่
อีหยังก็
สลาส้นอีกวะนี่
บ่ละ จริงๆฉันมีไม่อีกไม่สายแต่ว่ามันพลุงพลัง
อ๋อ
บ่ว่าไม่สายอีหลีเขาเสียบแล้วเขาเว้าเอาหันแหมเป็นสายหันแหม
เออ โอ้โอ้
อันนี้ซื้อใหม่
อันนั้นสลับอยู่ห้อง
วันเกิด อะไรจะบาท
พันกว่าบาท
โอ้
เป็นสองตูดแบบว่ามันเป็นตัวรับสัญญาณที่ตูดแล้วมันก็อันนี้เรื่องสินะ ก็ดีอยู่
ก็แบบก็ประมาณนี้แหละของยี่บอยก็แบบนี้ละใส่ตูดเชื่อ
ด้านหลังเวทีภาพพี่น้องเบิ่งมื้อนี้กสิมีแต่คนถามข่าวเนี่ยค่ะคนเป็นห่วง
เออ ต้องยองเอามานี่
มา เอาคลิปนี้เอาไว้สักนี้แล้วค่ะพี่น้องปลอดภัยดีบ่เป็นหยังคนบ่เป็นหยังรถบ่เป็นหยังแต่ว่าป้ายทะเบียนพี่น้องซื้อเอาในเด้อ
ว่าไม่ไป
<laughs> มันเป็นเหตุการณ์ว่าคาดฝัน
เออว่าจะไปอยากเป็นเนาะ
เออไผสิอยากไปอยากเป็น